วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ที่ทางเจ้าภาพได้ร่วมกันทำบุญอุทิศนะ ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่คุณแม่ยิ้มปโกติโยซึ่งได้จากนะญาติพี่น้องแล้วก็ลูกหลานไปนะ ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของลูกหลานนะญาติพี่น้อง หลังจากสมาชิกในครอบครัวหรือว่าบุพการี ผู้ทำอุปการะก่อนได้ล่วงลับหรือว่าได้เสียเสียชีวิตไป เป็นหน้าที่ของลูกหลานที่จะต้องทำบุญอุทิศเป็นการตอบแทนบุญกุศลบุญคุณงามความดี ที่คุณแม่ยิ้มปโกติโยได้ทำไว้ก็เรียกว่าเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตา นะความเป็นผู้รู้อุปการะคุณนะที่คุณแม่ยิ้มปโกติโยได้ทำไว้ ให้กับนะครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องและก็ชุมชนของเรา พวกเราก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการจัดกิจกรรมนะงานนะ บำเพ็ญกุศลหรือว่าทำบุญอุทิศกุศลไปให้นี่เป็นประเพณีของ ชาวพุทธที่ได้ทำมาสืบๆต่อกันมานานแล้วเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะถ้าไม่ช่วยกันงานก็จะไปได้ยากนะเนื่องจากงานศพเป็นงานที่ทางเจ้าภาพทุกๆครั้งไม่ได้คิดไม่ได้เตรียมล่วงหน้านะฉะนั้นงานที่ไม่ได้เตรียมล่วงหน้าจึงเป็นงานที่ยากนะไม่รู้จะได้จัดวันไหนนะฉะนั้นพอ เหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคนละเล็กคนละน้อยเสียสละเวลาอยู่ไกลก็พยายามมานะ ถ้าไม่ติดขัดจริงๆก็พยายามมาร่วมด้วยช่วยกันแสดงความกตัญญูนั่นเองนะคุณธรรมตัวนี้มีความสำคัญมากนะ ถ้าความกตัญญูกตเวทีไม่มีเมื่อไหร่ในหลายอย่างก็จะไม่เหมือนเดิมนะฉะนั้นตัวคุณธรรมตัวนี้ทำให้พวกเราต้องเสียสละอยู่ไกลอยู่ใกล้ ก็ต้องพยายามมานะมาส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ให้ไปสู่สุคติการทำบุญนั้นเป็นเสบียงนะ เป็นเสบียงของผู้ที่จะเดินทางไปสู่ในภพภูมิหน้านะบุญกุศลนั่นเองคุณงามความดีนั่นเอง ตอนมีชีวิตอยู่ก็ทำไว้พอสมควรแล้วพอหลังจากเสียชีวิตไปลูกหลานก็ยิ่งมาทำอีกก็ยิ่งมีกำลัง ที่จะทำให้ดวงวิญญาณนั้นไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีอันนี้คือสิ่งที่เป็นบุญบุญใหญ่เป็นบุญที่ทำด้วยความยากลำบากนะแต่ว่าอานิสงส์นะโดยเฉพาะอานิสงส์นั้นก็จะแรงด้วยสิ่งใดก็ตามที่เราไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเนี่ยปึ๊บปั๊บทำเนี่ย เนี่ยเป็นบุญกุศลที่มีอานิสงส์มากถ้าเรารู้จักทำแต่ถ้าเราไม่รู้จักทำก็บาปมากเหมือนกันนะถ้าทำไม่ถูกนะฉะนั้นเราต้องรู้วิธีการทำบุญอย่างไรจึงจะได้บุญนะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนเราทำนานั่นแหละนะ ทำนาถ้านาถ้าถ้ นาดีนะน้ำพอเพียงปุ๋ยพอเพียง ผลผลิตที่เราลงทุนไปก็จะออกมาดีเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เยอะ ท่านใดก็ดีการทำบุญงามความดีก็เหมือนกัน เราต้องฉลาดในการทำทำ ทำแบบไหนทำกับใครทำที่ไหนนะจึงจะได้บุญได้กุศลต้องดูด้วยสถานที่นี่สำคัญมากนะธรรมะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเลยว่าโยมทำในบ้านกับในวัดยังไงสู้ในวัดไม่ได้อยู่แล้วนะนี่ธรรมะกล้ายืนยันนะเพราะว่าสถานที่วัดเป็นสถานที่ทำบำเพ็ญกุศลสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเจริญภาวนาเป็นที่ที่เราจะต้องนะมาทำคุณงามความดียิ่งเอาศพมาไว้ที่วัดก็ยิ่งอานิสงส์ก็ยิ่งแรงเพราะหลายๆอย่างเข้ามาไม่ได้อันนี้คือมันจะมีกรอบอยู่นะแต่ถ้าเราอยู่ในบ้านเราตามที่ญาติโยมเห็นนั่นแหละนะมันมันต่างกันนะฉะนั้นเราพยายามดูด้วยเราจะทำที่ตรงไหนอานิสงส์ของเราจะได้มีผลเยอะสำหรับเราทำด้วยแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตไปด้วยแม้แต่คนที่ทำลูกหลานที่มาร่วมก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันเรียกว่าไวยาวัจจมัย บุญที่เกิดจากการขวนขวายช่วยงานนะทานนามัยนะการเสียสละนะสิ่งของต่างๆนะแม้แต่นะให้ความรู้ต่างๆก็เป็นธรรมะเหมือนกัน นะปฏิทานามัย บุญที่เกิดจากการอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้นะที่เราทำนี่แหละนะปฏิทานามัย ปัตตานุโมทนามัยบุญที่เกิดจากการอนุโมทนา นะบางคนไม่มีกำลังก็ยกมือสาธุนะยินดีด้วยที่ได้ทำก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกัน นะธรรมสวนามัยบุญที่เกิดจากการฟังธรรมฟังธรรมนะญาติโยมตั้งใจพระสวดนะพระบรรยายนี่ก็เป็นบุญกุศลเหมือนกัน ธรรมเทศนามัยบุญที่เกิดจากการให้ธรรมหรือให้ความรู้นะอันนี้ก็เป็นบุญเหมือนกันนะอปจายนามัยบุญที่เกิดจากการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ก็เป็นบุญกุศลเหมือนกัน ภาวนามัยบุญที่เกิดจากการ การเจริญภาวนา ไม่ว่าจะเป็นจิตภาวนาการอบรมจิตนะมโนภาวนาอบรมใจ สมาธิภาวนาอบรมฝึกสมาธินะปัญญาภาวนาอบรมปัญญา บริกรรมภาวนาอุจจารภาวนาปนาภาวนา นะธรรมภาวนาอบรมธรรมนะพุทธภาวนา อบรมพุทธะนะ ล้วนแต่เป็นไปเพื่อบุญกุศลทั้งนั้นเลยเป็นบุญที่เกิดจากการอบรมการพัฒนาศีลมัยบุญที่เกิดจากการรักษาศีล นะที่ถูกจุกรรมการทำความเห็นให้ตรงนะ นะ นี่ตัวนี้สำคัญมากนะเรื่องของปัญญาถ้าเราไม่มีปัญญาบางทีเราก็จะ นะจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าทำยังไงจึงจะได้บุญนะบุญมีลักษณะอย่างไรบาปมีลักษณะอย่างไร บางทีเราแยกไม่ออกนะบางทีทำบาปนึกว่าได้บุญบางทีเราคิดว่าทำบุญแต่ดันไปถูกทำบาปนะต้องดูให้ดีนะบาปปาปะแปลว่าความชั่วนะปุญญาแปลว่าบุญแปลว่าคุณงามความดีนะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกระหว่างอันไหนเป็นบาปเป็นบุญแล้วเราก็จะได้ทำบุญแล้วก็ได้บุญนะอันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางเจ้าภาพลูกลูกหลานญาติพี่น้องได้ทำตั้งแต่ในวันแรกจนมาถึงวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ยิ้มปโกติโยตลอดถึงวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลายทั้งหลายเหล่าเทวดารักสรรพสัตว์ทั้งหลายปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงได้อนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ สำหรับปัจจัยในธงนั้นห้าร้อยสี่สิบบาทนะ แล้วก็ ปัจจัยใส่บาตรนะเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทปัจจัยส่วนนี้ก็จะไปบำรุงข้าวข้าวน้ำข้าวไฟในวัดนะ นะตั้งใจกรวดน้ำรับพร